สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang คาถาคาดพระเวท ของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค พระอธิการพรหมถาวโร หรือหลวงพ่อพรหมถาวโรแห่งวัดช่องแค คาถาคาดพระเวท ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วท่องว่า กุรุ มุถุ กิริ มิถิ เกเร เมเถ กะระ มะทะ ให้ภาวนา เอาลิ้นดันเพดาน หุบปาก กลั้นใจ จนน้ำลายออกท่วมปาก เอานิ้วแตะน้ำลายที่ใต้ลิ้น มาขีดคาดคอตรงกระเดือก ถ้าเป็นผู้หญิงให้คาดใต้สะดือ แล้วจึงเสกปิดคาถาว่า อิมังกายะพันธนัง อธิฐามิ ต้องทำทุกวันตอนเช้า จะเป็นแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ปลอผู้หญิงไม่แนะนำให้ทำ เพราะสมัยหลวงพ่อยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ มีโยมศรีกาท่านหนึ่งเป็นสาวหน้าตาดี หลวงพ่อเมตตาให้คาถาไป ก็ได้ภาวนาทุกวัน วันหนึ่งเกิดเหตุร้าย ถูกคนร้ายฉุดไปข่มขืน กลับพบว่าไม่มีช่องโยนี จึงตกใจหนีไป ต่อมาสีกาท่านนี้แต่งงาน คืนเข้าหอ เจ้าบ่าวก็เจอเหตุการณ์ เปิดมาไม่เจอโยนี เดือดร้อนต้องไปหาหลวงพ่อ ท่านจึงแก้ให้ ตอนนี้ไม่มีคนแก้ให้ เดี๋ยวจะลำบากครับ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ